โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับแม่วันนี้พบกับเฮียสองอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเฮียสองสล็อตซิ่งครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Wild Bounty Showdown นะครับหรือว่าการดวลค่าหัวแบบสุดวายนะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะก็เกม Wild Bounty Showdown ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะแตกเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆปั้นไปแล้วกัน รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับไม่นำให้ได้หรือทำตามนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมานะขออนุญาตไปที่เบ็ดละ10 บาทเลยนะครับผม วันนี้มาทุนน้อยนะค่อยๆปั้นนะเพื่อนนะ สังเกตนะเวลาเฮียมาทุนน้อยเนี่ยเฮียก็จะเริ่มจากเบ็ดเบาๆไปก่อนนะครับผมใครที่มีกำลังทรัพย์เยอะๆก็ปั่นหนักได้ก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับผมแต่ค่าทุนน้อยก็ต้องใจเย็นนะครับมีจังหวะแตกได้ก็ปรับขึ้นเอาแล้วกัน รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ มีได้มีเสียนะบอกไว้ก่อนนะครับผม โหถ้าอย่างนี้อันตรายนะโอเคเริ่มแตกแล้วเพื่อนเดี๋ยวปรับไปขึ้นนิดนึง ไป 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 สวยครับ สวยครับผม เอมาสวยเป็นไว้มาคอมโบ มาเลยครับผมไหลต่ออาจารย์สวยๆครับผมแหม่ไหลมาโอเคคอมโบนรก 1,440 สวยงามบอกแล้วผมว่าถ้ามีจังหวะให้ปรับเบ็ดก็ปรับขึ้นไปเลยนะเพื่อนนะ โอเคแต่ปุ๊บเราปรับลงก่อนใจเย็น ใจเย็นถ้ามีจังหวะขึ้นได้ก็ไหลนะครับโอเคสวยๆอุ้ยโอ้โหไม่น่าลงเลยเพื่อน โอ้โหไม่น่าปรับลงเลยครับคือหูเสียดายเบ็ดละ30เมื่อกี้ ไม่งั้นเต็มคาราเบลครับ ไม่งั้นละเต็มคาราเบล เอาแล้วเข้าฟรีหรือเปล่า โอ้โหแล้วเข้าฟรีในฟรีครับ โอ้โหแล้ว12หมุนด้วย โอ้โหแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับไม่เป็นไร10 บาทก็เอาดื่มน้ำอมฤตสักหน่อยครับคอแห้งนะช่วงนี้โควิดต้องผสมน้ำยาแก้ไอหน่อยครับ ฝาแดงมาเลยครับผมบอกเลยฝาแดงเนี่ย ฝาแดงแรงฤทธิ์ ไป สวย เน้นๆหน่อย โอเคแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ แต่มันไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะก็รอให้มันจังหวะคูณนะครับ สวย A มา ไหลมาเป็นแผง560 608 บาทนะครับ สวยครับผมเปลี่ยน Y มา โอเคแบบนี้ก็สวยงาม276 บาทนะครับเอาเรื่อง สวยครับช็อตนี้มา A ไหลมาเต็มแผง620รับไปต่อไม่ไปนะครับไม่เป็นไรเพื่อนนะถือว่ากำไรแล้วครับผม โอ้โห2ดอกร่อไปที่ 1,700 กว่าบาทนะครับโอ้ฟรีในฟรีนะครับแต่น้อยไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอัด bet ขึ้นหน่อยแล้วกันที่50 บาทไป ขอกระชากนิดนึงแล้วกัน ขอครับเข้าสักทีนะเดี๋ยวเฮียเลิกเลย แม่มันคาใจนะขอ bet 100เลยกันครับ อ่ะเรื่อยๆดีกว่าเพื่อน เรื่อยๆไม่ได้พระเล่มงามนะครับผมอะชมเอ่ยชมงามมารามแท้แร่ตะรึงใครได้เห็นต้องตะรึงโอ้โหหมวกช่องแรกไม่มาครับผม bet 100ได้มา 2,290 เฮ้ยแตกดีจังเลยวันนี้ครับเพื่อน โอ้โหบอกเลยผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมมันด้วยนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มดาวอังคารนะครับก็จัดไปให้ผม ตามหาได้เลยนะที่ปักหมุดครับ ใครอยากเข้ากลุ่มดาวอังคารนะ นิ่งกึบ สวยเคมา สับปะรังเคผมว่าไงครับ เอไหลต่อช็อตนี้สวยไหลมา โอ้โห free game ไม่เข้าไปต่อ ต้องเข้า free game สักรอบไม่ได้นะ เมื่อคืนเฮียทุน10 บาทไอ้เฮียปั่นเกมแมวเข้าฟรีเกมตั้งแต่ไม้แรก เย็ดเคไม่จ่ายแต่3 บาทเมื่อคืนทุน10 บาทนะลองปั้นทุนน้อยจัดดูครับผม เกมแมวแม่งเหมือนจะดีนะเมื่อคืนอะ แต่แดกกูเชยแดกกูจ้อยครับผม เริ่มไม่มาแล้วเพื่อน เอาจริงก็เลิกได้เลยนะ โอเคสวยดอกนี้มาโอ้หวานเจี๊ยบไม่แตก อีหาลาก ถ้าเหลือ 5,000 เฮียเลิกเลย โอ้ยสวยเอช่องแรกมา ไม่มานะครับ โอเค เลิกครับผม วันนี้ทุน999 บาทได้มา 5,000 ก็ถือว่าสุดตีนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พี่สองกันด้วยนะก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ดูที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะบอกก่อนว่ากลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มที่เอาไว้ บอก แตก 100% นะครับกลุ่มนี้ก็บอกว่าแนะนำช่วงเวลาดีช่วงเวลาแตกให้เพื่อนๆได้รับรู้รับฟังแล้วกันโอเค ก่อนจะจากกันไปนะผมก็ใครที่ชอบเฮียก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮียกันด้วยวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนดีกว่านะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับทุนน้อยๆต้องพี่สองเท่านั้นวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีกันด้วยนะครับ